สวัสดีครับ ผมเก่ง CW ครับ เป็นเจ้าของ Rotary RX-8 นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาคุยในเรื่องของทำไมต้องเป็น RX-8 สำหรับ RX-8 นะครับ เป็นรถยนต์นอกกระแสเพราะต้องบอกว่าเป็นรถที่คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันเนาะแล้วคนก็จะชอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะว่าทำไมไม่เอาเงินไปเล่นอันนู้นทำไมไม่เอาเงินไปเล่นอันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังทุกประเด็นครับ ก่อนที่จะมาซื้อเจ้า RX-8 คันนี้นะถามว่าเราเล่นรถอะไรมาบ้างนะครับ ถ้าไล่ไปตั้งแต่สมัย อันนี้อาจจะไม่ได้ถูกต้องเท่าไหร่นะ ไล่ไปตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับผมรถคันแรกเลยเนี่ยรถส่วนตัวที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น Mercedes-Benz นะตัว W201 ซึ่งตอนนั้นเป็นเกียร์ออโต้โคตรเก่าเลยแล้วก็เครื่องเป็น Toyota นะครับพอเล่นตัว 201 ได้ประมาณสักปีหนึ่งนะแล้วก็ขอที่บ้านเปลี่ยนเป็น Audi ตัว A4 ยุคนั้น A4 ใครขับ A4 แม่งโคตรหล่อสมัยช่วงม.5 ม.6 อะไรอย่างเงี้ยนะพอหลังจาก A4 มาปุ๊บพอมาเข้าสู่ช่วงยุคประมาณสักปี 2010 ก็เริ่มมาใช้เป็นตัว Mazda เป็นรถมือหนึ่งคันแรกก็จะเป็น Mazda 2 ก่อนเป็น Mazda 2 DE ตัว 4 ประตูนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบโคตรเป็นตำนานเลยเพราะว่าไอ้เจ้า Mazda คันนี้แหละที่ทำให้เราไปแข่งรถด้วยนะแล้วก็ได้แชมป์ประเทศไทยมารุ่นคาขับแล้วก็มีในส่วนของได้แต่งงานก็เพราะรถ Mazda นี่แหละหลังจากที่เล่นรถ Mazda 2 DE ไปเสร็จแล้วนะ ต่อมาที่มาเล่นเนี่ยก็จะเป็นพวกตระกูล Jazz GD ตัวนี้ก็เคยขับ Jazz GD อยู่พักหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับผมเกียร์ออโต้เหมือนกันเนาะหลังจาก Jazz GD ก็จะเป็น Yaris นะครับผมมาเล่น Yaris อยู่พักหนึ่งแล้วก็มาเล่น Civic Coupe สีเหลืองนะครับผมถ้ามีคนจำได้นะตัวนั้นก็จะเป็นเครื่อง D16 Y8 พอจาก Civic Coupe เสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปเล่นตัว Mini Cooper Countryman นะครับเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นรถที่เรา เรียกว่าเราเล่นนะคือไม่ได้แบบใช้ในครอบครัวแบบไม่ใช่พวกรถตรงรถตู้อะไรอย่างเงี้ยหลังจาก Countryman เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลิกเล่นรถไปพักใหญ่ๆเลยเนาะจนกระทั่งวันหนึ่งทำงานนะครับผมแล้วก็คุยกับที่บ้านนะว่า อาจจะต้องขอเก็บสักคันหนึ่งคือเราก็มีความฝันของเราเนาะแล้วก็ในสมัยยุคเด็กๆเนี่ยแม่งซื้อไม่ได้เพราะไอ้เจ้ารถไอ้รุ่นที่เราซื้อมาเนี่ยยุคที่ผมอยู่ประมาณสักม.6 เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันราคาประมาณสัก3ล้านกว่าบาทซึ่งณตอนนั้นแม่งไม่ต้องพูดถึงเลยค่าขนมแม่งเดือนละประมาณ 20,000 นะคือยังไงแม่งก็ส่งไม่ได้พอเริ่มมีตังค์ก็เลยตัดสินใจเก็บรถ Mazda RX-8 สำหรับช่วงก่อนที่ผมจะซื้อ RX-8 เนี่ยต้องบอกก่อนว่าณช่วงนั้นเนี่ยตระกูลรถ 90 2000 เนี่ยราคาเนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นสูงมาก มันเป็นช่วงที่ก่อนโควิดนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมากเนื่องจากของเก่าเนาะถ้าปี 61 ใครทำของเก่าเนี่ยจะน่าจะจำกันได้ว่า มันจะเป็นช่วงที่ราคาของเก่าแม่งโคตรตกเลย มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ คือแต่งงานแล้วแล้วก็ทำงานแล้วก็มีโอกาสคุยกับเมียเราว่าแบบเหมือนชีวิตอ่ะมันขาดอะไรไปบางเรื่องนึงวันนั้นผมยังจำได้เลยว่าวันที่จะซื้อรถคันนี้เนี่ยเมียผมเนี่ยเขาก็ถามผมว่าถ้าผมไม่ซื้อรถคันนี้ผมจะทุกข์ไหมผมก็เลยตอบเขาไปแบบตรงๆนะผู้ชายเนาะทุกข์ เพราะอยากได้มันจริงๆสำหรับรถคันนี้เมียก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็ตกลงซื้อก็ซื้อสำหรับเหตุผลที่เลือกมาซื้อรถยนต์ RX-8 รถยนต์นอกกระแสนะก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าพอมาถึงช่วงวัยหนึ่งอ่ะที่คุณเริ่มพอมีเงินเก็บแล้วอ่ะคุณแม่งจะไม่สนใจเลยว่าคุณอยากจะซื้อของที่มันสามารถเก็งกำไรได้หรือจะต้องซื้อของที่มันมีราคาเพิ่มขึ้นหรือจะต้องซื้อของตามกระแส เพราะคุณถึงช่วงวัยหนึ่งที่แบบเรื่องเงินแม่งไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญในการตัดสินใจซื้อของอ่ะคุณจะซื้อของในสิ่งที่คุณอยากได้นะครับซึ่งไอ้เจ้ารถ RX-8 ไอ้เจ้ารถนอกกระแสคันนี้ถามว่าทำไมถึงได้ชอบมันมากนะครับเหตุผลข้อแรกเลยนะเกม Need for Speed Underground ทั้ง Need for Speed Underground 1 กับ Underground 2 เนี่ยรถที่ใช้เคลียร์เกมอ่ะผมใช้ Mazda RX-8 ตอนสมัยเล่นเกมนะช่วงมัธยมนะต่อมาคือในช่วงที่เราอยู่มัธยมอ่ะเราเคยเห็นรถยนต์เนี่ย Mazda RX-8 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันจะมีรถอยู่คันหนึงเป็นสีขาวฝากระโปรงเคปล่าสีดำจอดอยู่ที่ Phitsanulok นั่นแหละแล้วผมก็นั่งคิดในใจว่าเชี่ยรถเชี่ยอะไรก็ไม่รู้สวยแม่งชิบหายเลยแต่ตอนนั้นมันปี 2010 เนาะซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยราคามันอยู่ประมาณ 3 ล้านกว่าบาทเนาะซึ่งแบบตอนนั้นเพิ่งเข้ามหาลัยปีหนึ่งอ่ะซึ่งมันแบบยังไงแม่งก็ไม่มีตังค์ซื้อรถราคา 3 ล้านอ่ะเพราะว่าพ่อยังใช้แค่ Ford Escape อยู่เลยแล้วก็บังเอิญว่าพอมาถึงช่วงวัยหนึ่งปุ๊บ ไปเจอเจ้าเนี่ย ในช่วงราคาที่มันยังไม่ขึ้นมากก็เลยตัดสินใจที่เอาตัวนี้มานะครับผมเนาะอันนี้อย่าพูดถึงราคาค่าแต่งนะเราพูดที่ราคาได้มาก่อนนะได้มาตอนยุคนั้นประมาณ 800,000 เศษซึ่งตอนนี้ราคามันก็ปั่นขึ้นไปประมาณสัก1.2 ล้าน 1.3 ล้านก็เคยเห็นนะครับผมยิ่งถ้าเกิดเป็นตัว minor ของผมเป็น minor เนาะแล้วเป็น minor แท้ด้วยเนี่ยผมเคยเห็นราคาโดดๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านกับ2 ล้านที่ผมเคยเจอนะแต่ของเราคันนี้คือยังไม่ได้ประกาศขายอะไรคนจะชอบถามว่าทำไมไม่เลือก RX-7 คำตอบก็คือ กูเกิดไม่ทันกูเกิดในปี 1991 ซึ่ง RX-7 เนี่ยเป็นปี 94 ตอนที่อายุมาประมาณช่วงอายุ 15 ตอนนั้นเริ่มมี RX-8 โฉมแรกขึ้นมาแล้วซึ่งเราคงแม่งไม่ได้จำความในช่วงยุค 90 ได้อะเรามันเป็นวัยรุ่นยุค 2000 ผมโตมากับพวกแบงค์วงแคสอัลบั้มพวกไฟรักพวกแบบท้าชนอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นบอดี้สแลมยุคแบบความซื่อสัตย์ยุคนั้นก็เป็น Big Ass เรื่องของสูงอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยไม่ค่อยอินอะไรกับรถ 90 เท่าไหร่นะครับผมซึ่งถามว่า มึงแก้ตัวหรือเปล่าทำไมมึงไม่เล่น 90 เพราะมึงไม่มีตังค์หรือเปล่ากูจะบอกเลยว่าแบบรถ 90 น่ะถ้าจะซื้อจริงๆอ่ะไม่ใช่ปัญหาแต่ประเด็นคือกูไม่อินเนื่องจากว่าค่อนข้างชอบอะไรที่มันอยู่ในยุคเรามากกว่ามันมีความทรงจำรถพวกนี้มันเป็นรถที่มีความทรงจำคือเราไม่ได้ขับที่ body แต่เราขับที่ความทรงจำของมันนั่นแหละ อ่ะทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไม่เคยเล่นรุ่นนี้ก็มักจะถามในเรื่องของข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างเอาข้อดีของมันก่อน มันเป็นรถที่แปลกเวลาขับไปไหนมาไหนเนี่ยคนแม่งมองตลอดแล้วก็มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ car collector การได้เก็บรถสะสมพิเศษอะไรที่ตลาดมันไม่มีกันข้อดีที่2คือเป็นรถที่ขับสนุกชิบหายเลยมันไม่มีเทอร์โบมันเป็นเครื่อง NA นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของแรงม้าในช่วงตีนปลายๆอย่างเงี้ยขับสนุกมากๆต่อมาข้อดีต่อมาก็คือมันเป็นรถที่ ไม่จุกจิกเลยนะครับผมนะคนจะชอบบ่นว่าเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเงี้ยคือไม่ได้จุกจิกขนาดนั้นแค่ไปเปลี่ยนตัววาล์วหม้อน้ำนะครับผมเปลี่ยนวาล์วหม้อน้ำให้มันเปิดตั้งแต่85องศาแล้วก็ถ่ายหม้อน้ำดีๆเช็คระบบทางเดินท่อดีๆอะไรอย่างเงี้ยจบไม่ต้องทำ V-mount ด้วยนะครับผมแล้วก็เครื่องนี้เหนียวชิบหายเลยสำหรับรุ่นนี้ในส่วนของข้อเสียบ้างถ้าเป็นในส่วนของข้อเสียเนี่ยตอนนี้ที่เจอมาอย่างแรกเลยนะอะไหล่หายากของแต่งอะไรก็ค่อนข้างหายากแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องกินน้ำมันคืออย่างเราเนี่ยเราใช้อยู่ที่ Phitsanulok ถ้าสมมติว่า จะไปเขาค้ออย่างเงี้ยค่าน้ำมันคันนี้เติม E20 ต้องมีหลักประมาณสัก 3,000 กว่า 4,000 อย่างเงี้ยนะครับถ้าเข้ากรุงเทพคือบอกได้ตามตรงเลยว่า คือมึงสไลด์เข้าเถอะประหยัดกว่าเยอะเลย ข้อแนะนำสำหรับคนที่อยากเล่นรถยุค 90 2000 นะครับคุณไปถามตัวเองมาให้แน่ก่อนว่าชอบแน่นะเพราะผมบอกก่อนนะไอ้รถพวกเนี้ย ถ้าคุยกันแบบ fact นะแบบไม่โกหกนะ มัน daily use ไม่สะดวกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไหล่ด้วยเป็นในเรื่องของการ maintenance ด้วยมันไม่ได้สะดวกมากมายและรถ 90 2000 มันจะไม่ใช่ first car first priority นะครับผมมันจะเป็นพวก second car ต่างๆนะที่แบบมันเป็นรถสำรองอ่ะถ้าคุณอยากเล่นรถ 90 2000 แค่เอาตามกระแสนะแล้วก็อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอยากมีชื่ออะไรอย่างเงี้ยอยากได้กำไรอย่างเงี้ยคุณฝันไปเถอะรถ 90 2000 เนี่ยบอกเลยว่ามีแต่เรื่องรายจ่ายนะครับที่สำคัญคือรถ 90 2000 เนี่ยคุณจะไม่สนเรื่องราคาขาดทุนกำไรคือมันเป็นแบบ มันเป็นความชอบของคุณแล้ว แล้วก็ในส่วนของ 90 2000 เนี่ยที่สำหรับคนที่อยากเล่นนะ ศึกษาด้วยมันจะมีตามกลุ่มต่างๆ เช่น อย่างกลุ่ม RX-8 มันจะมี RX-8 Thailand มันจะมีช่างที่เป็นเหมือนเจ้าสำนักของเขานะที่เป็นสำหรับ body part ภายนอกนะสำหรับ RX-8 นะอย่างเช่นที่เราทำอยู่ก็จะทำกับ 2 อู่นะก็จะทำกับอู่กาก้าฮันเตอร์กับออยครับนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะลองเข้าไปตามได้สำหรับคนที่อยากเล่นรถพวกนี้เนาะส่วนถ้า branding อื่นๆ ก็อาจจะ มีช่างแต่ละอู่อาจจะลองเข้าไปศึกษาดูก่อนได้ เพราะถ้าศึกษาแล้วคุณจะไม่หลงทางและคุณจะไม่เจ็บตัวนะครับสำหรับ ท้ายคลิปนี้นะครับ เนื่องจากอันเนี้ยมันเป็น vlog ที่เป็นไลฟ์สไตล์นะแล้วก็ค่อนข้างมีความเป็นตัวเองได้สูง เนื่องจากว่าน้องๆในทีมอนุญาตให้เป็นตัวเองได้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามในทุกคอนเทนต์ด้วยของบริษัทนะเพราะว่าในช่องของ CW Media เนี่ยด้วยบทบาทของผมเนาะทำธุรกิจด้วยเป็นผู้บริหารด้วยเป็นนักธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างมีบทบาทที่มันหลากหลายมากตามบริบทชีวิตนะซึ่งมันก็เป็นหน้าฉาก เช่น ถ้าคุณทำงานคุณก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งเวลาคุณเป็นตัวเองคุณก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับผมก็หวังว่าคนที่ติดตามช่องนี้เนี่ยจะได้ทั้งในส่วนของสาระความรู้เช่นรายการ My Friend สาระล้วนผมก็พยายามไปหา สาระดีๆนะครับผมฟรีๆนะครับมาแบ่งปันให้กับผู้ดูเนาะแล้วก็จะมีบางรายการที่เป็นตัวเองแบบนี้ก็เป็นเรื่องของความชอบแล้วนะครับผมเนาะทีนี้สิ่งที่อยากจะฝากถึงนะครับผมบรรดาเหล่า เกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะที่ชอบไปคอมเมนต์ว่ารถคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับผมเช่นแบบเล่นรถนอกกระแสนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกว่าความชอบใครความชอบมันนะครับผมซึ่งแต่ละคนเขาก็จะมีความชอบในแบบของตัวเองนะครับสิ่งที่เราควรทำที่สุดนะครับเพื่อให้สังคมออนไลน์มันน่าอยู่เนาะคือถ้าไม่ชอบไม่ต้องพิมพ์แต่ถ้าชอบก็ชื่นชมเขาไปให้กำลังใจเขาไปนะครับผมนะเพราะว่าของของใครใครก็รักกระซิบนิดนึงว่าอยากซื้อซื้อได้นะหมายถึงว่ารถ RX-8 นะเพราะตอนนี้นะครับราคายังไม่ได้ to the moon เหมือนพวกตระกูล 90 นะแล้วก็ไม่ได้จุกจิกขนาดนั้นเท่ด้วยนะครับไปแล้วไว้เจอกันคลิปต่อๆไปบ๊ายบาย